นี่ก็เป็นรถนะครับที่จะพาเราไป ชมอุทยานหลี่ผีนะครับ เราเช่าเขานะครับ ไปกลับ ไกลเหรอ
ยังไม่ไป ล้อนู่นน่ะ
กลัวเรื่องสายาเรื่องตาเรื่องตาตา
ว้าสองแถวคันไหนเนี่ย
คันไหนคันไหน
นี่ครับทางที่จะไปนะครับ โชเฟอร์กิโล ไปกิโล
เดี๋ยว
ฮะ ห้ากิโลอ่ะ ห้ากิโลครับ จากนี้ไปนะครับ
เอาจ๋า
คือบรรยากาศนะครับ ความสนุกสนาน ปลดปล่อยความทุกข์นะครับ มาเก็บความสุข ตรงนี้ นะครับ
เห็นซากคันไฟ
โอ้โห
เศร้าจริงๆปีนี้ เราไม่ถูกแล้ว บอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน
เออนั่งลงไป
เราเดินมาฟ้าที่เบื้องบน
เลยวัดตรงนี้
ต้องมาร้องไห้
ดูอารมณ์
เราทำนาอยู่กับควายของนาไทยเราขี่ลำควายทับทุ่ง
นาแท่งมงเปิดเพลินแล้ว
ขี่ควาย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ควาย มีเสียงคอรัสด้วยครับแต่ควายคอรัสมาแล้วก็มา
ระวังรถนะ
กันอ่ะอันนี้
นี่เดี๋ยวผมถ่ายตัวดำก่อนนะครับ
ปื๊ดปืนปืนอะไรเนี่ยปื๊ด
แล้วจะมาถ่ายข้าวเหนียวดำครับเปิด
เครื่องสูบน้ำเข้านา
อะไรเนี่ย
นี่เครื่องสูบน้ำเข้านา
เครื่องสูบน้ำเข้านานะคะ
อันนี้ อันนี้เครื่องสูบน้ำเข้านา
ท่อระบายน้ำอ่ะ
ลูกควายตัวนี้ไม่ตกมีขนไอ้ที่ผ่านมาไม่เห็นมี
ดูนะครับ
อันนั้น
เพื่อนเราบอกว่าควายมีขนแล้วครับสงสัย
อันนั้นไฟแขก ไฟแขกจะมีผล
อ่ะเห็นไหมควายคนละชนิดเมื่อกี้เห็นควายไม่มีขนพอเห็นควายมีขนแล้วก็เลยงง
มันก็ชนิดเดียวนั่นแหละ พอมันโตแล้วมันไปเกิดต้นไม้แล้วขนมันหลุดหมด
อ๋อนี่คือเหตุผลนะครับ
อืมโอเค
นี่คือ
<laughs>
ต้องเข้าใจนะอันนี้เด็กในเมืองอันนี้เด็กท้องนาบ้านนอก
เออ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยบ้านนอกโอ้ยโดนลมโดนลม
เรียกอา
อ่าต้องระวังหน่อยนะคะต้นกบต้นกบค่ะโอ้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 
โอ้โห
มาดิ
โอ้
โอ้ยท้องอ่อนๆนี่มาไม่ได้แล้วเนี่ย
นี่ครับ ระหว่างทางของเรานะครับก็เป็นทางแบบนี้นะครับ
สบายดี
เออ อะไรของ โรงเรียน
เราอยู่แม่อ่อน
จะแซงเขาเหรอ โอ้โห ฝรั่ง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฝรั่งบอกโบกมือไม่ได้ครับ
อ๋อ นี่มันอีกเกาะหนึ่งนะคุณ
ใช่อีกเกาะหนึ่ง
เกาะหนึ่ง
โอ้สาวน่ารักอ่ะ
โอ้
สงสัยว่ามันจะมาอีกเกาะ
นี่เก็บอีกเกาะหนึ่ง
เสียค่าตั๋วเข้า
อ๋อ
ตั๋วอยู่กับน้องหงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เขาจะขายค่าดูอะไร
อ๋อนี่ไงนี่ นี่ไงขี่จักรยานมา
อันนี้ไปใส่เบิ้งเบิ้งน้ำตกมันบ้าง คนลาวเท่าไหร่
คนลาว
บ่ได้เสีย
ต่างต่างสารมีจะคน
เจ็ดคนหกคน
เราเราเสียทหาร
นี่ก็คือพนักงานเก็บด่านนะครับ
และอีสานน่ะ แม่นปะ
พนักงานเก็บด่านนะครับ
คู่เท่าไหร่
อ้าวแพ็กเกจทัวร์ไม่รวมเหรอ
จะหาพัน คนละห้าพัน ไม่
แพ็กเกจทัวร์ไม่รวม
เขาเขาไม่ได้แค่ทัวร์นี่แค่เราค่ารถ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะ
สองห้าหกคน
แสนห้า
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 นี่เราก็จะจ่ายเงินลาวนะครับ แล้วก็มีไกด์ประจำ กลุ่มก้อนของเรานะครับโอ้โหนี่จ่ายเป็นแสนแสน เมื่อเช้าโดนไปห้าแสน
ฮะ
โอ้ห้าแสนที่ไหนล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเหรอโอ้โห
ร้านนึงนะ
กินเที่ยวมื้อเดียวล้านหนึ่งครับ
ค่าหัวนี้เราคิดเป็นคนนะครับ คนละร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ รถไฟโบราณสมัยฝรั่งเศส เราต้องเข้าไปใน
ลงลงอ้ำลงหน่อย
ตรงนี้นะครับเราก็จะ เป็นทางเข้าเข้าไปในอุทยานนะครับ
จักรยานฟรี ขี่จักรยานฟรี
จักรยานฟรี
ของต้องซื้อตั๋วอีกรอบเหรอ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเลย
อ๋อ
ตัวอีกรอบ
เราซื้อตั๋วเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะได้ เป็นบัตรผ่านเข้าไปข้างใน ถ้าเป็นชาวชาวลาวเขาก็จะมาซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ
ได้
เอา
เพื่อขึ้นนะ ต้องไปวะ เออมันเลือด
สวยดี
ไปส่งขึ้นห้องไปบ่ได้แก๊สที่ ไปบ่ได้แก๊ส
บ่เฮาเสียบ่ได้นะ
นะ
ได้เลยลูก เฮ็ดเลยบ่เฮ็ดโอ้
นี่มี
เขียด
เขียดนะเขียดย่างอ่ะ
เขียดจะนา
อร่อยไหมเนี่ย
กล้วยเขาก็ย่างแต่เขายังไม่ได้ย่าง
ทำไมต้อง
อ๋อเนี่ยปานาง
อุ้ยกบย่างดีกว่ามั้ง
ไปยองเมื่อกี้เรียกไปยอง
ดูที่น่ากิน
ถูกแล้วแหละ
ไข่ปลา
อีอีหยัง
หน่อน้ำค้าง
อีหยัง อูบ่
น้ำไม้นะ
หน่อไม้หรือเปล่าลูก
หน่อไม้
หน่อไม้ไหมคะ
เปิดเอิญแกงน้ำไม้เห็นนะ
อ๋อแกงดอกไม้บ่
เปิดบ่เอิญลูกไม้
โอ้ยนั่งเพียบเรียบร้อย
นั่งพับเพียบเรียบร้อยจังเลย
เป็นบ้านเป็นบ้านเราอะนั่งยองฉี่มาเนี่ย
ครับผมดูเด็กก็ใส่ต้มหู
เท้าลูกใหญ่มากเลยกินต้องแบก
เราต้องรีบเจาะเดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวมาดูนะทำอะไร
ใครอยากกินมะพร้าว
อันนี้พร้าวน้ำหวานตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินให้เหนื่อยก่อน
เดินให้เหนื่อย เดี๋ยวมาอุดหนุน
ตาดีตาดีทีเหลียว
โชคดีจังเลยอ่ะที่มันยังไม่กลับบ้าน
นี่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 ตรงนี้
นี่งานงานฝีมือหัตถกรรมครับ
โอ้
ไทยอ่ะสี่ร้อย
นี่เหรอ
เงินเราก็สองแสน
มาจากไหนเนี่ยหง
บอก
แสนหนึ่ง น้อย อันนี้บ้านเขาตั้มเหรอ
เดี๋ยวจะเครียดมันอยู่
จีน
อ๋อมาจากจีน
เฮ้ยชุดนี้สวยไหม
ไม่อินชิ้นนะ
ว่านี่ไง
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบบาทหรือว่า
ยี่สิบบาท
โอเค
ผ้าจีนเหรอผม
จากตรงนี้นะครับเดินมาอีกไม่นาน เราก็ได้ได้ยินเสียงของน้ำตกนะครับ มองเห็นไกลๆ